สวัสดีครับ อัปเดตอากาศเมืองไทยกันวันนี้ครับพี่น้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ โดยต่อจากนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปคือวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาพอากาศทางภูมิภาคบนนะของประเทศไทยก็จะสัมผัสความเย็นถึงหนาวและถึงขั้นหนาวจัดบนยอดดอยยอดภู ส่วนภูมิภาคด้ามขวาหรือภาคใต้ตอนบนก็จะมีอากาศเย็นฮะฝนก็จะเริ่มลดลงหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป และภาพที่พี่น้องทุกท่านเห็นอยู่นั้นก็คือสภาพภูมิอากาศประเทศเวียดนามเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานี่เองซึ่งมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทย นั่นก็คือหนาวบนหนาวตอนบนฝนตอนล่างเช่นกันนะเพียงแต่ว่าบ้านเรานั้นโชคดีกว่าตรงเพราะว่ารุนแรงน้อยกว่านั่นเอง โดยตอนบนของเวียดนามอากาศหนาวเย็นถึงขนาดหิมะแรกของปีนี้ตกลงมาแล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองตามภาพ ที่ผ่านมา บนยอดเขาฟานซีปันนะ อุณหภูมิบนยอดเขานั้นก็ตกอยู่ราว ศูนย์ถึงสอง องศาอากาศหนาวเย็นนะสำหรับฟานซีปันนั้นก็เป็นภูเขาที่รู้จักกันดีที่มีความสูงที่สุดในประเทศเวียดนามด้วยความสูง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร หรือ สาม กิโลขึ้นไปนั่นเอง ได้รับฉายาว่าเป็นหลังคาแห่งอินโดจีนนะสำหรับอาเซียนของเราอยู่ในเมืองซาปาจังหวัด ลาวกายนะในประเทศเวียดนามในขณะที่เวียดนามตอนกลางนะหรือตอนล่างของเขาเนี่ยก็ต้องประสบปัญหาต้องเจอกับปัจจัยจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมตะวันออกนะกำลังแรงนะหอบความชื้นจากทะเลจีนใต้พัดเข้าหาฝั่งนะทำให้เกิดแนวช้อนปะทะของอากาศเย็นนะมีฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกันสี่วันสี่คืนนะ ก็ทำให้เป็นผลให้เกิดน้ำท่วมภาคกลางของประเทศเขานะซึ่งพื้นที่เหล่านี้รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนะอย่างที่คนไทยเรารู้จักกันดีเมืองฮอยอัน นะฮะแล้วก็เมืองยาจางนะที่คนไทยเคยไปเที่ยวกันบ่อยๆนะ กลับมาดูลักษณะอากาศของประเทศไทยนะตั้งแต่วันเช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกจากประเทศจีนนะซึมแผ่ลงมาสมทบ ปกคลุมประเทศไทยตอนบนต่อเนื่อง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงต่อเนื่อง สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิก็จะลดลงต่อเนื่อง สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ โดยดูทุกท่านดูจากโมเดลนะฮะโมเดลเส้นความกดอากาศเท่ากันนะฮะจะเห็นเส้น ระดับ หนึ่งพันสิบแปด นะฮะเกณฑ์อากาศหนาวถึง หนึ่งพันยี่สิบสอง เลยทีเดียวนะฮะ นะ ข้าม หนึ่งพันยี่สิบ ไปเลยนะฮะเกณฑ์อากาศหนาวก็ประมาณอุณหภูมิก็จาก สิบห้า องศาลงไปนะฮะปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานทั้งหมดนะฮะ ฮะแล้วก็จะเห็นเส้น หนึ่งพันสิบหก ถึง หนึ่งพันสิบแปด เฮกโตปาสคาลนะเส้นอากาศค่อนข้างหนาวในอุณหภูมิที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสปกคลุมภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ด้วยนะฮะเมืองหลวงของไทยนะฮะก็จะมีโอกาสอากาศค่อนข้างหนาวนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปโดยที่เส้น หนึ่งพันสี่ร้อย ฮะ หนึ่งพันสิบหก ถึง หนึ่งพันสิบสี่ เนี่ยครับเฮกโตปาสคาลเนี่ยฮะเกณฑ์อากาศเย็น สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสเนี่ยฮะลากยาวลงมาปกคลุมภาคใต้ทั้งหมดฮะเหนือชายแดนนะติดเขตประเทศชายแดนมาเลเซียเลยทีเดียวนะฮะลักษณะเช่นนี้ภาคเหนืออากาศก็จะเย็นถึงหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะอากาศเย็นถึงหนาวนะและมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงกทมนะและปริมณฑลนะอากาศก็จะเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ สิบหก องศาในบางพื้นที่นะครับก็เตรียมรับ อาอากาศเย็นกันนะครับสำหรับพี่น้องภาคกลางนะแล้วก็สำหรับภาคใต้นะฮะดูพี่น้องดูจากโมเดลพื้นลม แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากพื้นน้ำทะเลนะครับในวันที่สามคือวันพรุ่งนี้ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทยก็จะมีกำลังอ่อนลงนะฮะ ในขณะที่ร่องมรสุม ที่พาดอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างฮะก็จะถูกมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงไปในระดับเกณฑ์เย็นที่ผมกล่าวไปแล้วคือ หนึ่งพันสิบสี่ นะฮะปกคลุมถึงภาคใต้ตอนล่างเนี่ยมันก็จะดันมวลอากาศเย็นนี้ก็จะดันแล้วก็ให้ร่องมรสุมนั้นเลื่อนลงไปพาดผ่านประเทศมาเลเซียแทนนะฮะมาเลเซียก็จะเจอฝนหนักนะครับลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงกลับมีอากาศเย็นในตอนเช้านะฮะ ตอนเช้าสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่า สองถึงสาม เมตรซึ่งฝนฟ้าคะนองน่าจะอยู่ในส่วนของปลายแหลมยวนแล้วตอนนี้ ก็ห่างออกไปส่วนบริเวณทะเลอันดามันใกล้ฝั่งนะก็หนึ่งเมตรนะคลื่นสูงห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็มากกว่าสองเมตรก็หลีกเลี่ยงไอ้ตรงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับพี่น้องชาวเรือนะครับ อากาศก็มีประมาณนี้สวัสดีครับ